ค่ะ สวัสดีค่ะ มีรถมาแนะนำนะคะ วันนี้ สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถตอนเดียวนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ค่ะ ติดตั้งตู้ทึบเนาะ คันนี้เพิ่มช่วงล่างให้ด้วยค่ะ ช่วงล่างอยู่ที่ 3 ตันนะคะ ลูกค้าได้ล้อบรรทุกไปด้วย แล้วก็เพิ่มแหนบให้นะคะ 16 ตัว เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันค่ะ ค่ะสำหรับช่วงล่างรถคันนี้นะคะ มีแหนบ 16 ตัวค่ะโช้คไว้ 2 คู่เนาะ เพลาไม่ได้เปลี่ยนนะคะ คันนี้ยังใช้เพลาเดิมอยู่ แต่ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเพลาก็สามารถทำได้นะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนเพลาเนี่ยจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ 4-5 ตันนะคะ นี่ภายในค่ะ ภายในคันนี้กุไม้อัดนะคะ นี่ หัวเก๋งสามารถใส่ของวางของได้นะคะ ที่น้ำหนักไม่เยอะ ส่วนล้อเดิมเราคืนให้ลูกค้านะคะ คันนี้เป็นสีเกรย์ค่ะ ตอนนี้กำลังนิยมเนาะ ดูเข้มดูหล่อเข้มดี ค่ะและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ อยากจะได้รถโลจิสติก ไว้ใช้งาน ตอนนี้เปิ้ลมีโปรโมชั่นสำหรับ พนักงานประจำจะเป็นแฟลชเคอรี่ นินจาที่ทำอยู่กับบริษัทอยู่แล้วนะคะ อายุงาน 2 ปีขึ้นไปค่ะ จากที่วิ่งรถของบริษัทอยู่นะคะ เปลี่ยนมาวิ่งรถของตัวเองค่ะ สามารถจัดโปรแกรมฟรีดาวน์ได้นะคะ ยกตัวอย่างคันนี้นะคะ ถ้าฟรีดาวน์ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 ประมาณ 9,500 ค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ทักมาหาเปิ้ลได้นะคะ ที่โตโยต้าตลาดไทย by ป๋าเปิ้ลค่ะ